กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ด การกินบ่เฮ็ดให้จ่อย มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ วิธีการนะครับ เก็บมะเขือสีม่วงนะครับ หรือว่ามะเขือแหล่นะครับ เฮาเก็บจั่งใดนะครับ อันนี้เป็นงานใหม่นะครับ ของทุกคนนะครับ ในแคมป์งานชูริกนะครับ นะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ จากช่องของเฮานะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งนะครับ วิธีการตัด ตัดจั่งใดนี่ เห็นบ่ นี่ครับ อันนี้น้องจิ๋วนะครับ นี่ครับ ตัดจั่งซี้นะครับ ตัดใส่กระซิมนะครับ พันยอด เดี๋ยวก็ได้มาพันยอดอีกนะครับ การตัดนะครับ ก็เพิ่งฉีดยาไปเมื่อวันอาทิตย์นะครับ พี่น้อง ฉีดยาไปวันอาทิตย์นะครับ พี่น้อง หมากก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้เพื่อนผมนะครับ เพื่อนแอนนะครับ นี่ครับ ผู้หญิงก็มาเฮ็ดคือกันนะครับ ไทบ้านเดียวกันนะครับ เรียนมานำกันแต่น้อยจนใหญ่นะครับ นี่ครับ มะเขือแหล่ก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ถามว่าหมากใหญ่บ่ โอ้ย อยากบอกนะครับ หมากบักใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ เบิ่งวิธีตัดนะครับ นี่ครับ แต่ว่าพืชผักสีม่วงนี่ก็มีประโยชน์หลายนะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะครับ ขนาดมะเขือเทศยังเฮ็ดเป็นสีม่วงได้นะครับ ประเทศอิสราเอลนะครับ ภาษาหยังนะ ภาษามะเขือนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง หมากบักใหญ่นะครับ พี่น้อง นี่ พูดนะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง แต่ละหมาก เกือบหมากละกิโลได้อยู่นะครับ พี่น้อง ถามว่าแซ่บบ่ ก็แซ่บอยู่นะครับ รสชาติออกหวานๆ นะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิทำการตัดไปซะก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าเฮาตัดใส่อีหยังนะครับ แล้วเฮาค่อยไปเบิ่งกันเลยนะครับผม นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ เก็บใส่บล็อกจั่งซี้นะครับ นี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่ครับ นี่น้องบอม
มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พุ่น มะเขือ รสชาติก็หวานนะครับ
หวานจ้วย
หวานจ้วยๆ เลยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ นี่ครับ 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 ยังหวานเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็สิพากันนะครับ เก็บต่อนะครับ วันนี้นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ นายจ้างเพิ่นก็มาตรวจสอบแล้วครับพุ้นนะ ป๊าด มีแต่หมากใหญ่ๆ นะครับ มะเขือนะครับ นี่ครับ พุ้นนะ เก็บใส่เลยบล็อกจังซี่นะครับ พี่น้อง ขายยกบล็อกบ่ได้แพ็คนะครับ นี่ครับ พุ้นนะ ป๊าด เป็นตาสะออนให้นะครับ นี่ครับ ปลูกได้เดือนกว่าๆ นะครับ ได้เก็บหมากนะครับ กะน้องเพิ่นนี่ครับ นี่น้องบอมมาฉีดนะครับ เร่งโตนะครับ เร่งสีนะครับ บ่รู้ว่าเป็นสูตรใดนะครับ มันเป็นความลับของนายจ้างนะครับ ผมก็บ่สามารถทราบได้นะครับ แต่ว่ายาก็พอเห็นอยู่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ